สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามาเลาะ ไหว้ปู่อือลือเลยค่ะพี่น้อง สิพาข้ามเรือไปอย่างเกาะเกาะ เกาะมองปู่อือลืออยู่ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ลงเรือมาแล้วค่ะพี่น้องกำลังสิข้ามเรือไป ไปโดนเพิ่นเนาะ กำลังเตรียมของสิไปไหว้ ปู่อือลือค่ะพี่น้อง
เอาเสื้อออกอยู่บัดนี้
ตอนนี้เรือกำลังออกแล้วจ้า
เอากับปัจจัยด้วย เอาเข้าใจกับปัจจัยสองร้อย
โอ้ควายลงกินน้ำโอ้ควายลงกินหญ้านะ เห็นอยู่บ่เคยเห็นอยู่บ่นะ ควายกินหญ้า
บ่เก่งครับพวกซุ่มนี่ยังบ่เก่ง
ใส่ดู ใส่คลิปดู
เดี๋ยวเจ้าจอดเก็บมันใส่บัวให้ให้เขาบัดหากลับ
โอ้คุณ
แต่ก็ว่าบ่เคยเห็นกล้วยกินน้ำ
คุยน้ำคุยน้ำ แต่เคยเห็นคุยน้ำ
ว่ายน้ำก็มีพี่น้องคนนะเบิ่งกันเด้อคนนะ อ่ะเดินทางแล้วค่ะพี่น้องเดินทางไปดอนปู่อือลือแล้วจ้า เอ้ กล้วยกินหญ้าใกล้ๆอยู่ในน้ำค่ะพี่น้อง
ลงน้ำแล้วใกล้
เราเดินทางไปแล้วจ้า ตอนนี้ถึงท่าอากาศยานแล้วนะครับพี่น้อง
โอ้จะมีน้ำหน่อยนึงนะครับเด้อมีมีน้ำ
เอาน้ำยังบนรถป่ะจ๊ะ
จะมีน้ำห้องยางไปจะมีน้ำหน่อยนึงครับผม
มือละติ
มือมือมือจ้า นี่ขณะนี้ถึงท่าอากาศยานเรียบร้อยแล้วพี่น้อง กำลังสิ ลงไปแล้วจ้ะ
ถ้าหากผู้ใดบ่ถนัดอาจจะถอดรองเท้าไว้นี่ก็ได้นะครับเด้อ เออมองยางขึ้นบ่ถนัด
เพิ่นบอกให้ถอดรองเท้าได้พี่น้อง พี่น้องถนัดบ่ คันพี่น้องบ่ถนัดก็ใส่ไปเลยจ้า จ้า นี่นี่
เฮ้ย แต่เราบ่ให้ถอดไว้ก็บ่ถอด
เอาไปสิเด้อ
แต่ย่างคือเก่า
มาถึงนี้ก็ได้มาลุยน้ำอีกเด้อจ้าพี่น้อง เอาบ่ได้เอาขาส่งขึ้นติ
ต่ำนี่นะ
มีน้ำค่ะพี่น้องต้องเอาขาส่งขึ้นก่อนจ้ะ
โอ้เปียกเปียก ระวังด้วย เขาก็บอกเกือบพูดน้ำมาเนาะ แต่พูดเขาเจ้าก็มีเยอะแยะ
ตรงนี้คือจุด ฮอดแล้วเด้อเกาะดอนโพค่ะพี่น้อง มีทางเข้า นี่เป็นสัตว์ทุกชนิดค่ะพี่น้อง
เอาลุงไม่เข้ากันนะคะจะได้ลุยน้ำ
ในแห้งโหด
น้ำยังบ่แห้งเลยจ้ะพี่น้อง เริ่มแห้งเริ่มน้อยเดียว
ไปเอาเสือขึ้นรถมันเนาะกับเมือง
มาฮอดดอนเพิ่นแล้วพี่น้อง ทูบมาจุดไหม ทูบก่อนเนาะ จุดเบิดแล้วไหม มีสองกลับมาจุดเลยเด้อ
ติดแล้ว
ให้มันจุดเบิดก่อน
นี่มาพี่
พี่พี่
จะได้จงใจ ประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกิน ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือใน
ไปบ้านให้เข้าไป
ข้าลูกหลาน เกินแล้ว ขอพ่อปู่แม่ย่า ผู้ปกปักรักษา
เออ ถอดรองเท้าด้วย
ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้
นี่ล่ะ
ให้แก่หลาน ลูกหลานมาขอพรบารมี
เท้า ถอดรอง
ลูกหลานมาขอบุญบารมี ลูกหลานพึ่งบารมี ลูกหลานนำมา แผ่นบาสี ปากโพบุรี นาคน้อยประทานพร น้ำดื่ม ดอกโรย พร้อมกับน้ำ มันตะเกียง เพื่อเป็นแสงสว่าง ต่อช่องทางเดิน ชีวิตของลูกหลาน
กรวดน้ำถวายปู่ด้วยออกจากตะกร้าให้หมดนะ
ขอพ่อปู่แม่ย่า โปรดจงรับ
แล้วใครจะให้อาจารย์พาสวดก็มาด้านข้างเลย
เครื่องไทยทาน
อาจารย์พานำหรือว่าจะกล่าวเองก็ด้านหน้าตรงด้านหน้านะ
ลูกหลานเอามานี้ ถ้าปู่รับแล้ว
กล่าวเองก็ได้นะแล้วแต่เรา
ขอให้หลาน
ตั้ง
จงมีความสุข ห่างทุกข์ ไกลภัย
เก้า
รับไปสบาย
เฮาเก้าเอง เออเก้าเองเลย
สุขภาพแข็ง
ขอพรเสร็จไป
โชคดีใจ
โปรยดอกไม้ปักธูปเสร็จก่อน
กลับไปบ้านแล้ว
ขอพรก่อน
ให้เงินทอง
ขอพรตามป้ายเสร็จแล้วก็ปักธูป
ให้ทองไหลเข้าบ้าน
แล้วก็มาโปรยดอกไม้
ไม่ขาดสาย บังเกิดโชคลาภ
ถอยบ่เบิ่ง
ความรวยความมั่นคง ดวงเศรษฐี ดวงมหาเศรษฐี ดวงมั่งดวงมี จงบังเกิด แก่ลูกแก่หลาน ขอพ่อปู่ย่า เปิดท้องพระคลัง เปิดวังบาดาล ประทานเพชรนิลจินดา ให้แก่ลูกแก่หลาน จงมั่งคั่ง มั่งมีร่ำรวยเป็นเศรษฐี ร้อยร้อยล้าน
โปรยด้วยมือ การดอกไม้โปรย
นับพันพันล้าน นับหมื่นหมื่นล้าน
พวกเรามา
เป็นต้นไป ด้วยเถ
อยู่นี่ใช่ไหมิ
ด ขอพรแล้วก็บอก
ขยับมาด้านนี้เด้ออาจารย์พากล่าว
นายก วัดไหน
เอาเฟซแล้วล่ะ
ไม้นะโปรยด้วยมือซ้ายโปรยให้นะเดินเข้ามาโปรยลงนะ
ปักธูปค่ะพี่น้อง
โมเรสักยานัง
เอ้ย
วันโนเอวังวังสโยเยยมังคะเร
เอ้ ย ฮ้อน
อปราชิตปัลลังทีเตปตะโลภเรมิเสเกตปะพุทนังอาคาปัตโตปโมตติตนักขัตตังสุมังครังสุปาภาตังสุหติตังสุขโนสุโมโหโตยตุยดังพระมจาริ
โปรยดอกไม้
ตังปะระมโนกัมมะเนติเตปินาปานิกานาราปัตตเต
โปรย
แล้วก็เอาดอก
ปะทังขีเน
เดี๋ยวโปรยดอกไม้ขอพรขอบารมีให้บังเกิดกับพันตาเราใน
วันนี้เอาน้ำมากวดเด้อนะ
ชาติ
กรวดน้ำ
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับพ่อปู่เลยนะ
ที่เจ้าตั้งส่วนของเจ้า
จะรอเพื่อนก่อนนะ
รอเพื่อนก่อน
ลงตัวนี้เลย จะรอแป๊บนึงนะ
น้ำเย็นค่ะอีนางไปไป
ใครไม่มี กันก็ได้นะครับ
นางไม่มีเป็นพา ผู้น้าไป
เรากวดน้ำมาโปรยดอกไม้เลยเหรอโปรยดอกไม้เลย
นั่นก็โปรยดอกไม้
ถ้ากันไม่จัดไปเนาะ
น้อง
ครับตะกร้า
ยังโปรยดอกไม้หมดแล้ว นี่กำลังสิหยาดน้ำเด้อพี่น้อง
พระหญิงสาวพระตาหญิงราชาสา โยพุทธ
จะถาม
ธรรมสัตโหสังฆสัตโห
ครับ
สัมปติสามิเทพาพาหะ
มาเด้อโมให้อภัย
มามา
พูดตามอาจารย์พร้อมกรวดน้ำนะครับ สาธุ
สาธุ
ข้าเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งจิต
ขอตั้งจิต
อุทิศผล
อุทิศผล
กุศล
บุญกุศล
นี้แผ่ไป
นี้
ให้ไพศาล
ให้ไพศาล
ถึงบิดา
ถึงบิดา
และอาจารย์
อาจารย์
ลูกหลานญาติ
ญาติมิตร
สนิท
สนิทกัน
คนเคยร่วม
คนเคยร่วม
ทำงาน
ทำงาน
การทั้งหลายมีส่วนได้
การทั้งหลาย ส่วนได้
ในกุศล
กุศล
ผลของฉัน
ผลของ
เจ้ากรรม
ทั้งเจ้ากรรมนายเวร
นายเวร และเทวัน
และเทวัน
ขอให้ท่าน
ขอให้ท่าน
ได้กุศล
ได้กุศล
ผลนี้เทิน
ผลนี้เทิน
รวยไม่รวย
รวย
รวยไม่รวย
รวย
รวยไม่รวย
รวย
จงร่ำรวยฉับพลันทันใจทุกท่านเถิด
สาธุ
สาธุภันเต
พี่
มาตัวเดียวเนาะแบบนี้เนาะ
แงกไว้ปวดกระคอ โอ้ยคิว ลุ้นพี่น้องลุ้นโผล่ขึ้นมาแล้ว ลุ้นต่อไปเป็นพี่น้อง ตอนนี้เขามาคอมเมนต์หมดเลยพี่น้องกำลังลุ้นหน้าตาเขามาคอมเมนต์หมดทุกคนครับพี่น้อง
จกละทั้งสอง
ทั้งสอง
ใกล้กันตัวใกล้กัน
เดี๋ยวค่อยว่า
อะ ลูกแก้วนี่เพิ่นให้มาวางนี่บ่ หรือว่าเพิ่นให้เอากลับ
อะไร
ลูกแก้ว
เพิ่นเอาให้เอากลับหลวงเพิ่นบ่จะได้ซั่น
เพิ่นให้ไปบูชาให้แล้วแต่ศรัทธา
เพิ่นให้แล้ว
เพิ่นให้เราแล้ว
ตีกันได้แล้วแม่นบ่
เบอร์ว่าว่าพื้นยังบ่ปอดหรือยังบูชา
พอแล้ว
เออก็แล้วเลยเพิ่นให้บูชาเอา
เพิ่นเห็นเพิ่นวางเงินแก้ว เอามาวางนี่บ่ซั้นดอก
บ่ได้ฟัง
ปิดตัวแล้วนะ ตัวเรามาจากธนาคาร
สองมาแล้วพี่น้องบานนี้กำลังเริ่มตัวที่สามกำลังเริ่มพี่น้องลุ้นลุ้น นี่ก็ลุ้นไปคำมาคอมเมนต์คือกันเด้อพี่น้อง